สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับรายการ Let's Talk โดย RislandThailand นะคะ แล้วก็วันนี้เช่นเคยค่ะ อยู่กับพี่มณีการอิสรีโกศลหรือพี่ตุ๊กตานะคะ เป็น Regional Marketing Director ของบริษัท RislandThailand ค่ะ แล้วก็วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ คือคุณตั้มนะคะ ซึ่งคุณตั้มเนี่ยเป็นเจ้าของเพจ PopCon นะคะ มี follower มากกว่า 10 ล้านคนใช่ไหมคะคุณตั้ม
โอ้โหสาธุครับ
แล้วก็เช่นเคยค่ะเรามีเหตุผลในการเลือกบล็อกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์ที่จะมาพูดคุยกับเราใช่ไหมคะ
ก็ รอวันนั้นอยู่
PopCon เนี่ยนอกจากว่าจะเป็นเพจที่ผู้คนในวงการอสังหาติดตามแล้วเนี่ยคุณตั้มเองนะคะ แล้วก็ partner ของคุณตั้มเองด้วยในการทำเพจ PopCon เนี่ยใช่
ป๊อปอาย
Pop Eye เขาเป็น investor ด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูคอนโดค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะค่อนข้างมีความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เป็นนักลงทุนด้วย ทั้งสาย flip สายปล่อยเช่านะคะก็คือสายดอยดอยแล้วก็โอนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อือฮึ สายดอยก็มี
แล้วก็เขาเล่นครบทุก segment เลยเช่นกันนะคะ
super luxury ไม่มีตังค์
<laughs> แต่มีซื้อ Luxury ซึ่งเป็นโครงการของเราเองนะคะ ก็คอนเซปต์ของรายการนะคะ คุณตั้มก็เช่นเคยมี2คอนเซปต์อันดับแรกเราอยากจะฟัง มุมมองของ property influencer เนี่ยค่ะ
อือฮึ
ว่าคิดเห็นยังไงกับบริษัท RislandThailand ของเราหลังจากที่เข้ามาดำเนินธุรกิจในประเทศไทยถึง 3 ปีด้วยกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโครงการของ Risland ซึ่งเราก็จะเลือกตัวที่ทาง Popcorn หรือว่าบล็อกเกอร์เนี่ยลงทุนไปแล้วกับเรานะคะเบื้องต้นสำหรับ
อืม โอเค ได้เลย
part 1ของ episode 5ของเรานะคะ อยากจะฟังมุมมองของคุณตั้มที่มีต่อ RislandThailand ค่ะ
อืม
ว่ามองเราแบบไหนยังไงบ้างนะคะ
โอเคครับก็เอาตั้งแต่แรกเลยเนาะ Risland เนี่ยพอเราได้ข่าวมาเนี่ยตอนแรกเราเห็นเราก็นึกว่าเป็นบริษัทมาจากจีน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบอกตรงๆเวลาเราได้ยิน developer จีนเนี่ยเราเคยเห็นของผลงานเก่าๆบางค่ายอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ค่อย
ค่ะ
ถูกจริตคนไทยทั้งสเปคทั้งอะไรเงี้ยต่างๆนะครับ
เออ ค่ะ
พอเราได้ยิน Risland เข้ามาเราก็ นึกในใจ เออบริษัทนี้จะไปได้สักเท่าไหร่เนาะอะไรเงี้ยเออมันจะทำตลาด
อืม
ในบ้านเราไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่พอไปศึกษามากขึ้นเราก็รู้ว่าเขาเป็นฮ่องกงต้องบอกว่ามันเป็น
ค่ะ
perception ส่วนตัวเราไม่ได้ว่าบริษัทจีนจะแบบ negative ทั้งหมดเนาะแต่เรามองจากประสบการณ์ที่เคยเจอมาบ้างอะไรเงี้ยในตลาดนะครับแต่พอเราไปรู้ว่าเขาเป็นฮ่องกงก็ถือว่าแบบฮ่องกงเนี่ยเป็น
มุมมองมุมมอง ค่ะ
investor ด้านอสังหาในบ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับและการที่จะมี
ค่ะ
developer ระดับโลกมาจอยในบ้านเราก็ถือว่าเป็นอะไรเป็นการเปิดตลาดอีกอันหนึ่งที่ดีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆพอเราเนี่ยณวันนี้3ปีผ่านไปเนี่ยเราเห็นว่าแบบ Risland เองเนี่ยเขามีโครงการที่เยอะมากแค่ในช่วงแค่ระยะเวลา3ปี
ค่ะ
มีทั้งบ้านเดี่ยวทั้งคอนโดอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่ละโครงการค่อนข้างใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เป็น project value ที่ขนาดใหญ่แล้วก็ที่สำคัญเป็นคอนโด คอนโดแล้วกันเราดูคอนโดค่อนข้างเยอะนะครับเป็นคอนโดที่แบบดีไซน์ดีตอบโจทย์คนไทยนะครับ
อืม ค่ะ
คือ เขาเป็นการผสมผสานเอาแบบ ไม่ใช่แบบว่าแค่แบบเฮ้ยฉันจะมาปักหลักในไทยแต่เป็นการที่มาเรียนรู้เข้าใจตลาดบ้านเรา
ค่ะ
ดึงแบบสถาปนิกชั้นนำในเมืองไทย interior designer อะไรเงี้ยมาพัฒนาทำให้ได้ดีไซน์ที่ถูกจริตคนไทยนะครับและที่สำคัญราคาก็ค่อนข้าง
ค่ะ
competitive เนี่ย
ค่ะ
เนาะทำให้แบบ คนที่อยากมีคอนโดในทำเลที่เหมาะสม เพราะถ้าไปดูทำเลที่แต่ละโครงการเขาเลือกเนี่ยเป็นทำเลที่แบบชั้นนำ
ค่ะ
ในทำเลที่แบบอาจจะลองนิดหน่อย แต่ทำให้ราคาเนี่ยถูกกว่าตลาดพอสมควร
อ่าแข่งขันได้
30-40% ใช่
ค่ะ
คือทั้งนักลงทุนเองก็ enjoy ถ้าจะลงทุนระยะยาวอะไรเงี้ยนะครับคนที่เป็น real demand เองจะซื้ออยู่เองเนี่ยก็น่าจะ
ค่ะ ค่ะ
enjoy ด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ภาพรวมคร่าวๆ
โอ้ขอบคุณค่ะค่ะก็ใช่ค่ะตอนนี้เรา3
ที่มองที่นี่
ปีที่ผ่านมาเราเปิดโครงการรวมกันมาแล้วประมาณ7โครงการนะคะแล้วก็สเกลก็ค่อนข้างใหญ่ทำเลอาจจะรองขึ้นมาซึ่งใกล้รถไฟฟ้าแต่จะไม่ใช่ติดสถานีแบบ0 เมตรเหมือนคนอื่นแต่อาจจะ200
อืม โอเค
300อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็ทำให้เรามีความสามารถในการแข่งขันด้วยราคาที่เราทำให้มันประหยัดได้นะคะแล้วก็ตามที่คุณตั้มเข้าใจเลยเราเองชอบเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำก็คือส่วนใหญ่เราจะสเกลใหญ่นะคะเปิดแต่ละโครงการก็แบบ
อืม อืม ใหญ่มาก
3,000 ล้าน 6,000 ล้าน 15,000 ล้าน ซึ่งถ้าเทียบกับหลายๆ developer เนี่ยต่อโครงการเขาอาจจะแบบไม่ได้volume scale ใหญ่ประมาณนี้นะคะ
อืม
ก็อันเนี้ยก็เป็นใน character ลักษณะการทำธุรกิจของ Risland Thailand
อืม ครับ
ก็ตามมุมมองที่คุณตั้มมีต่อเราเลยค่ะ ก็สำหรับ ในการเปิดตัวโครงการแต่ละโครงการนะคะ เรียกได้ว่าต่อปีเนี่ย2-3 โครงการยังไงก็ต้องมีให้เห็น
อืม
อย่างปีนี้ตามที่คุณตั้มเห็นเลยใช่ไหมคะเราก็เปิดโครงการมาละ3โครงการด้วยกันเมื่อต้นปีก็มี
โครงการโอเค
press con ของโครงการที่สุขุมวิท 23 แล้วก็ล่าสุดก็มี
อืม
Living รามคำแหง One VIP ไป แล้วก็ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่แล้วก็มีโครงการ Skyrise Avenue สุขุมวิท 64 นะคะ แล้วก็เราก็พยายามปรับ fine-tune กับ local demand ไปเรื่อยในเรื่องของการดีไซน์ ซึ่งคุณตั้มก็จะเห็นว่ามีหลาย ๆ ดีไซเนอร์นะคะที่เราเลือกมาใช้ซึ่งก็ค่อนข้างมีชื่อเสียง ก็พยายามปรับกันไปนะคะ ให้เหมาะกับประเทศไทยมากที่สุด แล้วก็จะพยายามทำราคา แล้วก็ Product ให้ competitive มากขึ้นนะคะ
อืม ใช่ก็ต้องบอกว่าแม้แต่ เนี่ยปีนี้ที่เราเจอโควิดเราเห็นว่าหลายๆ developer เขาพับโครงการกัน
ใช
ไม่กล้าออกแต่ Risland ก็แบบยังออกต่อเนื่องแล้วกัน
่ ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วแต่ละโครงการก็ไม่ใช่แบบเล็กๆอ่ะใหญ่ๆ
<laughs> ใช่ใช่
ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเกิดการจ้างงานในบ้านเรานะครับเกิด
ค่ะ
เพราะเวลาสร้างอสังหาโปรเจกต์หนึ่งเนี่ย มันรายได้มันหมุนเวียนไปทุกภาคส่วนเลยการก่อสร้างการขนส่งวัตถุดิบอะไรเงี้ย
อืม ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน
อือฮึ
นะครับที่มาขับเคลื่อนเศรษฐกิจบ้านเรา
ค่ะ
นะครับอันเนี้ยที่มุมมองส่วนตัว
ค่ะโอ้เป็นมุมมองที่ค่อนข้าง positive มากๆนะคะกับเราทาง RislandThailand ก็ต้องวันนี้นะคะขอบพระคุณคุณตั้มเจ้าของเพจ PropCons มากๆนะคะกับพอชั่นแรกที่มาพูดถึงความรู้สึกกับภาพจำที่มีต่อ RislandThailand ของเรานะคะแต่ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้ใช่ไหมคะคุณตั้ม
อ่าโอเค
เดี๋ยวใน part ที่2ค่ะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับโครงการของ Risland ที่อยู่ในใจคุณตั้มแล้วก็เหตุผลว่าทำไมถึงเลือกลงทุนกับโครงการนั้นของเรานะคะจะเป็นโครงการไหนเดี๋ยวพบกันใน part ที่2นะคะสำหรับ part นี้ดิฉันกับคุณตั้มขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลย สวัสดีครับ